ผมว่าน่าใช้ตรง นี้ แจ็คเก็ตนายตำรวจอยู่ไหนยังไม่รู้เลย เนี่ยเอาจริงนะ เอออะไรตรงนั้นก็ได้วะ แต่ตู้ไม่สนนะตู้กดไม่ไหวแล้ว เอ้ย นี่แน่ พังแล้วพังแล้ว เอาทางไหนวะ เอาทางนี้ทางนี้ เจอ Rod มาดักหน้าเฉยเลย อ๋อตรงนี้ ผมว่ากาเสื้อกาได้อยู่ในนี้อะ ผมว่าเสื้อกาต้องมี office key แน่นอน เชื่อผมดิ ไม่มีได้ไงล่ะผมเพิ่งเปิดเมื่อกี้อะ นี่ไงเสื้อกาด ปูนปูน แล้วก็แนวครับติดบั๊กแต่ไม่เป็นไรผมเปิดไปละ คือมาเพื่อเอาการ์ดคีย์ไป เปิดนะ เอาละเอาไปละ โอเค Playground Parking นี่ไม่ใช่ playground ไม่แปลกใจหรอกที่มันจะเปิดไม่ได้ ถ้าเปิดได้ก็บ้าแล้ว
Plans go perfect. Today, I'm looking for the chubby ones. Going to find some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
เอ็ง ทำอะไรของเอ็ง ทำอะไร ทำอะ เฮ้ย เอาตัวรอดเหรอ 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 ไปกันต่อเดี๋ยว โอ้ มันล็อก เอาละใส่น้ำมัน หยอดเข้าไป แล้วล่ะ ไม่สนใจละ อุ้ย โคตรเท่หล่อเฟี้ยวจัดอ่ะ เออ ผมเปิดทางแล้วเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน <coughs> ผมว่านี่น่าจะแบ่ง อีก2 part แน่เลยกลายเป็น3 part แล้วทุกคน เอาล่ะ นี่คือสิ่งสุดท้าย ที่แกจะได้เห็นเจ้า Rod ฉันเชื่อในตัวของเจ้าหนีบเจ้าครีมหนีบนี่ ในการจัดการแกเจ้า Rod Rod คุง เอาล่ะ มันถึงจุดจบแล้ว Rod พร้อมยังทุกคน 3 2 1อ่าฮ่ามา มี Rod ไอรี่เดี๋ยวค่อยอ่าน <coughs> เคทคี หน้ากากรอดอีกอันหนึ่ง กันยายนวันที่ 27 ปีพ.ศ. 1972 ในที่สุดก็ทำมันเสร็จ เครื่อง machine มันสำเร็จแล้ว ตอนนี้ฉันเตรียมพร้อมรอไม่ไหวแล้ว ที่จะพร้อมจะผสมสูตรลึกลับของข้า มันเหนื่อยยากลำบากมากแค่ไหน ในการเอากระดาษนี่ มันก็อาจจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ แต่ทุกอย่างมันถูกรักษาเอาไว้ ทิป และขวาและการใช้ ลูกกี้ ใน รถแวนของฉันมันใหญ่มาก ตอนนี้ฉันก็แค่เริ่มทดสอบกับพวกมนุษย์ เจ้าเด็กอ้วน มันจะเป็นสิ่งที่ดี ที่แลบของหนู พวกเราจะต้องขี่พวกมัน material และไม่มีใครที่สามารถผ่านไปได้ ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร มกราคมปี3 3 มกราคมปี 1973 ดูเหมือนจะมีเสียงเด็กส่งเสียงดังออกมาเต็มไปหมด พวกเขาเกือบที่จะ เหมือนพวกเขานั้นเรียนอยู่ที่ชั้นเรียนเก่า ฉันแน่ใจนะว่าเกี่ยวกับเจ้า สูตรผสมลึกลับนั่นน่ะ ice scream ขายเงียบๆ พวกเราคงจะต้องใช้ชีวิตกันอยู่มากมาย เพื่อต้องการสร้างใหม่ พ่อของฉันมีสูตรผสม ice scream ที่ดี แต่เขาไม่ ฉันควรจะ ต้องเอามันมาให้ได้ วันที่ 8 เมษายน 1974 ฉันคิดว่านี่มันผ่านไปหลายอาทิตย์แล้ว ฉันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องขายเนี่ย อย่างแรกก็คือสูตรผสมพิเศษของ ice scream และวันนี้ ผ่านไป แล้วก็มีที่ที่เล่ร่อน อาจพบเจอกับเด็กมากมายที่แสนน่าเซอร์ไพรส์ ฉันก็ทำการออกหาพวกเด็กพวกนั้นเพื่อเอามา แล้วก็หลังจากนั้นฉันก็ได้ ice scream อันแรกออกมา เด็กอ้วนคนหนึ่ง ทำการได้ใช้สูตรผสมลับของฉัน และอันที่สอง ice scream อันที่สองจะเอาไว้ฆ่าคน มันแตกต่างกับผู้ใหญ่ที่ต้องการที่ตัวใหญ่เป็นอย่างมาก สูตรผสมสำหรับการฉลองที่จะไปซื้อของเป็น comic book ที่ร้านค้าและจะซื้อสูตรผสมพิเศษมาด้วยอ๋อเป็น Special Edition มา มิถุนายนวันที่15 มิถุนายน 1975 ไม่รู้แปลถูกไหมนะ วันนี้เป็นวัน วันนี้คือวัน วันนี้คือวัน วันนี้ สูตรผสมที่น่าอร่อย น่าเหลือเชื่อกำลังได้เกิดขึ้น ทุกอย่างกำลังจะเตรียมพร้อม ฉันจะต้องพาเด็กเร่ร่อนที่อยู่ที่แดเนียลเจมีชีวิตอยู่ ฉันจะเอาเขามาเป็นสูตรผสมพิเศษ ice scream หรือการ refill ฉันจะทำการเนเซอรัลสักอย่างหนึ่ง เกือบกระสมลับเพื่อฆ่าเขา ซึ่งเขาโซเขาจะออกจากโลกนี้ไปอีก2 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะสร้างปัญหา แล้วก็เดซเวอร์นั่นคือน่าจะเป็นรสชาติอร่อย เกี่ยวกับอเวนเจอร์ ฉันคืออเวนเจอร์ ฉันคือฮีโร่ ฉันคือ Rod The Ice Cream Maker จบ Rod Diary ไปครับผมปาไป 40 นาทีเลยเฮ้ยเอาล่ะ <coughs> มันเหมือนจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนผสมลึกลับของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงมั่ง ไอ้เทื่อนั้นซึ่งผมไม่สนอะไอ้ Rod เองคิดว่าเองจะรอดเหรอ โอเคมาแล้วโอ้ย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 กุญแจอะไรเนี่ย ติดบั๊กไปหมดแล้ว <laughs> ติดบั๊กติดบั๊กต้องให้ได้อย่างนี้ติดบั๊ก ดีครั้งแรกก็เป็นอย่างนี้แหละโอ้ย โอ้โห จึ๊บเฮ้ยชึบ ไป เฮ้ยเจอเด็กอ้วน เข้ามาแล้ว โอเค ไปที่หมู่บ้านกัน โอ้ขับรถชนขาผม เจอเด็กอ้วนไม่ต้องห่วงนะ นี่แน่จะออกมาแล้ว เฮ้ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ยนานี่นา เพื่อนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไปไปไปทางนี้ออกมาเลย โอ้ เจ้ารถไอศกรีมนั่นหายไปแล้ว <coughs> เย้ดีใจด้วยพวก เฮ้ยเอานี่ไปสิ โอ้เครื่องปั่นล้อไปทำอะไรอะ เอาไปทำ ice scream รสใหม่ไง เกมผ่านแล้วโปรดติดตามตอนต่อไป คุณสามารถเอาชนะเกมนี้ได้แล้วคิดยังไงล่ะสำหรับบทเรียนที่จะต้องได้เรียนในครั้งนี้ เราได้ส่วนผสมชิ้นแรกมาแล้ว yes เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นหลังจบเกมกันดีกว่า โอเค พวกของอะไรพวกนี้ก็น่าจะเกือบจบหมดแล้ว ฉะนั้นก็ โอเค เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการไปเล่นอีกรอบหนึ่ง โอเคนี่ไงเครื่องปั่น เขาว่า คุณได้รับ1 ใน 3ของไอเทมรถจะมาเร็วๆนี้ โอเค ไหนๆก็มาแล้ว <coughs> เอาล่ะ ผมอยากจะ บอกอะไรกับท่านผู้ชมหน่อย สำหรับถ้าเกิดคุณอยากจะดูล็อตภาคต่อไปเนี่ยก็บอกไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ice scream ภาคแรกก็ได้จบลงแล้ว เนื้อเรื่องก็เดี๋ยวผมขอสรุปเนื้อเรื่องนิดนึงได้นะเนื้อเรื่องก็คือมีเด็กคนหนึ่งครับผม ที่ชื่อว่าชาลีเดินไปเรื่อยๆครับเจอกับรถไอศกรีมนะครับ คือผมไม่รู้จะเรียกเขาว่าไงแต่ว่าขอเรียกว่าชาลีแล้วกันนะ เขานั้นได้เดินไปเรื่อยๆเจอกับรถไอติมที่มีรถอยู่รถก็ได้ทำการให้ไอติมของเขาไปแล้วก็เขาก็กินปั๊บก็โดนแช่แข็งแล้วเขาก็โดนจับมาแล้วเราก็ต้องไปช่วยจบได้แหละแต่ตอนนี้ขอตัวลาก่อนนะบ๊ายบาย